เดี๋ยวครูจะให้น้องมะขามนะครับเลี้ยวซ้ายเข้าไปจอด ในแนวทะแยงนะครับระหว่างรถคันสีขาวกับคันสีเทานะ
ค่ะ
อ่าตอนนี้เปิดไฟเลี้ยวซ้ายครับ ปล่อยรถไหลช้าๆแล้วก็มองกระจกมองข้างด้านซ้ายไม่มีใครแซงซ้ายขึ้นมานะปล่อยรถไหลช้าๆนะครับ ในตำแหน่งตรงที่เรานั่งที่นั่งคนขับนะ ให้ปลายกระจกมองข้างด้านซ้ายทะแยง ตรงกับป้ายทะเบียนของรถคันสีขาว
เออโอเคตรงแล้วค่ะ
ตรงยัง อ่าได้แล้วหยุดก่อนนะ มองกระจก
ค่ะ
ซ้ายซ้ายวิธีไม่มีใครมานะครับโอเค
ไม่มีค่ะ ค่ะ
น้องมะขามปล่อยรถไหลช้าๆแล้วก็หมุนซ้ายค่อยๆหมุนปล่อยรถไหลด้วยครับแล้วก็ค่อยๆหมุนไปทางด้านซ้ายนะ ให้ชิดรถ คันสีเทาไว้ก็คือให้ชิดรถคันไกลไว้ นะครับ เพื่อที่จะไม่ให้ท้ายรถเรานะมาชนกับรถคันสีขาวที่อยู่ทางด้านซ้ายนะโอเคปล่อยรถไหลช้าๆโอเค
ครูรถไม่ไป
อ่าพอ หน้ารถเรา
คืนพวงมาลัยไหม
พอหน้ารถเราเข้ามาในช่องแล้วนะตัวรถเราขนานกับรถคันซ้ายคันขวาแล้วนะเอาคืนอะไรกลับครับ
ค่ะ
อ่าแล้วก็ปล่อยรถไหล อ่าโอเคขึ้นไปนิดนึงนะครับ อ่าอยู่อ่าถ้าเราจะลงไปซื้อของที่ห้างนะครับ ดึงเบรกมือก่อนเยอะๆไม่ต้องกดปุ่ม อ่าแล้วก็เข้าเกียร์ P parking เลย โอเคนี่ก็คือการจอดรถในแนวทะแยงนะครับทางด้านไหนครับ
ฮะ
ซ้ายนะ
อ๋อ
โอเค อ้าวสมมุติว่า น้องมะขาม ไปซื้อของที่ห้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กลับเข้ามาในรถ สตาร์ทรถเรียบร้อยแล้วนะตอนนี้เราจะถอยออกใช่ไหมครับอ่ะเปิดไฟฉุกเฉินตัวนี้ก่อน
ค่ะ
แล้วก็เหยียบเบรกก่อนแล้วก็เข้าเกียร์ R ก่อน เข้าเกียร์ R R ครับ R R คือตัวนี้นะแล้วก็นำเบรกมือลงดึงขึ้นมาก่อนแล้วกดปุ่ม ดึงขึ้นแล้วกดปุ่มโอเค ตอนที่น้องมะขามกำลังจะถอยออกนะ ให้น้องมะขามเนี่ยหันตัวไปมองด้านหลัง คือ เราจะไม่มองกระจกมองข้างด้านซ้ายขวา เพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะท้ายรถเนี่ย จะ ถอยออกไปถูกไหมเพราะฉะนั้นเราจะต้องมองที่เราจะต้องมองก่อนก็คือ มองทางด้านซ้ายมือเรา เพราะเรามาจากทางด้าน ซ้ายมือใช่ไหม
ค่ะ
เราก็ต้องถอยออก
หักพวงมาลัย
ทางด้านซ้ายใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วก็ระวังรถที่มาจากทางด้านซ้ายนะครับอ่ะน้องมะขามค่อยๆถอยลงไปนะครับพวงมาลัยตั้งตรงไว้อ่ะค่อยๆถอยครับ แล้วหันตัวไปมองด้วย หันตัวไปมองด้านไหนด้านซ้ายก่อนเพราะรถจะมาจากทางด้านซ้ายใช่ไหมแต่ทางด้านขวาครับน้องมะขามแต่ทางด้านขวาอ่ะช้าก่อน แต่ทางด้านขวาเนี่ยเราก็ต้องระวังด้วยเหมือนกันเพราะบางคันนะเขาย้อนศรขึ้นมาโอเค
อ๋อใช่ค่ะ
ตอนนี้ปล่อยรถไหลช้าๆอ่ะหันไปมองด้วยนะเอาหันมองซ้ายหันมองขวา เดี๋ยวเราจะถอยออกไปก่อนนะ ตอนนี้เราจะยังไม่หมุนพวงมาลัย
ค่ะ
โอเคอ่ะเดี๋ยวเราจะเริ่มหมุนพวงมาลัยตอนไหนรู้ไหม ตอนที่ ปลายกระโปรงหน้ารถเรานะ อยู่ประมาณล้อหลังของรถทางด้านขวาโอเคปล่อยรถไหลนิดนึงอ่ะแล้วก็หันมองข้างหลังด้วย โอเคอ่าโอเคได้ละเห็นไหมโดยประมาณนะปลายกระโปรงหน้ารถนะ
ค่ะ
อยู่ตรงประมาณล้อหลัง
ค่ะ
ของรถคันขวา
ค่ะ
เราถึงจะหมุนพวงมาลัยได้ คือกำลังจะบอกงี้ว่า ตอนที่น้องมะขามเนี่ยถอยหลังใช่ไหมแล้วก็หมุนพวงมาลัยไปทางด้านไหนซ้ายเพื่อที่จะให้ท้ายรถไปทางด้านซ้ายใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะ
หน้ารถจะปัดขวา หรือเรียกกันง่ายๆเราหมุนซ้ายท้ายรถปัดซ้ายแต่หน้ารถปัด ขวาเพราะฉะนั้นเราต้องระวังรถด้านขวานะ
โอเคค่ะ
ส่วนรถคันทางด้านซ้ายคันขาวเนี่ย เราจะระวังน้อยกว่าโอเคมีรถคันหลังมาไหม
ไม่มีค่ะ
อ่าปล่อยรถไหลครับมีรถทางขวาไหมอ่าปล่อยรถไหลครับ
ไม่มี
อ่าสังเกตดู เห็นหน้ารถไหมอ่าตอนนี้ก็หมุนซ้ายไปเรื่อยๆดีครับโอเคสังเกตหน้ารถ จะไม่ปัดชนท้ายรถของ คันสีเทาเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
โอเคอ่าพอรถเริ่มถอยออกมาแล้ว น้องมะขามก็ต้อง
คืนพวงมาลัย
มองกระจกอ่ะอย่างอย่างมองกระจกมองข้างด้านซ้ายก่อน
อ๋อยัง ค่ะ
มองกระจกมองข้างด้านขวาก่อนว่าเราจะถอยหลังลงไปชนรถที่จอดอยู่ฝั่งตรงข้ามไหม
ค่ะ
โอเคเอาถอยไปเรื่อยๆนะครับถ้าถอยไป รถตรงได้มากเท่าไหร่ยิ่งดีแต่ถ้าเราถอยลงไปแล้ว รถเราไม่สามารถถอยลงไปตรงได้เนื่องจากท้ายรถเราจะไปชนรถที่จอดอยู่ฝั่งตรงข้ามเราก็ต้องหยุดแค่นั้นนะโอเคตอนนี้เข้าเกียร์ดีครับเข้าเกียร์ดี
ค่ะ อ๋อ เกียร์ดีเหรออ๋อเกียร์ดีมันจอด
ใช่ โอเคอ่าเมื่อกี้นี้ปิดไฟฉุกเฉินแล้วใช่ไหมโอเคอ่าไปได้เลยครับ
ไปนะคะ ใช่ค่ะ
นี่คือการ จอดรถในแนวทะแยงนะ
ค่ะ
พร้อมกับวิธีการขับออกนะครับเพื่อนๆเห็นคลิปนี้ลองไปฝึกใช้ดูนะครับสวัสดีครับ
ถอยเข้าถอยออก